ยังบ่ขี่มาล่ะ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตะนายหวยรันมารายงานตัวครับพ่อใหญ่ข้ามปั่น เอาลืม เพิ่นบอกว่ารถเพิ่น บ่ได้ขี่มา 3-4 มื้อครับ <laughs> มาสตาร์ทเป็นเรื่องเลยครับผมน้ำมันท่วม อยากกินปลา สิได้ไปบ่นี่สิได้ย่างเอาบ่ โอ้ยย่านได้ย่างเอาอยู่ครับผมพี่น้อง <laughs> กินปลาบ่สูบครับมือนี่ นั่นตีล่ะเห็นบ่ ไป หว่านแหโอ้ คือออกแห้งเนี่ย <laughs> ไปลุย พี่น้อง พูดบัวบุญครับบัวที่ปีที่แล้วได้ปลา ใน บ่อใหญ่ครับผม เดี๋ยวไปลองเบิ่งปีนี้ที่เป็นยังไงครับ มาพี่น้องมา โอ้หญ้าคืองามเถอะวะ <laughs> หญ้างามงามครับนี่บ่อนี่ครับปีที่แล้วเพิ่นบ่ได้ปลูกหญ้าเนาะตาคำปันเนาะปีนี้เพิ่นปลูกแล้วครับ ขอปลากินเด้อ เองเลยครับผมใหญ่เพิ่นให้ คันให้เพิ่นให้เนี่ยบ่ได้กินแท้ครับ รถยกล้อ รถยกล้อก็เป็น เหยียบได้บ่นี่บันได แม่นบ่ล่ะ ไปอยู่กลาง ลืมพูดบ่ โอ้ ยพี่น้องเอ้ย แดดร้อนตอนนี้ ว่าลงมาน้ำเอ้ย โอ้ย เย็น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 โอ้ย โอ้ย เย็นแล้วมันหนาวครับผมพี่น้องน้ำไม่เย็นแท้เพราะว่าอยู่ข้างบนนี่ร้อนร้อนครับผม โอ้ยเห็นปูเห็นปลา ผมคือผักอย่างคือหลายเดียวที่ไปได้จังได อู้มีน้ำมีน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำน้ำน้ำ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไปมองดึกแท้ หัวเพียงหัวครับผม ย่างบ่ได้เลย ตั้งว่า ไปฟังก็บ่ให้ไป โอ้ไปบ่ได้เลยบ่ คนดึงไปไหมล่ะ กำลังสิย่างไปเดี๋ยว ดึงไปยังเขาก็ไปเจ้าตัว ไปสิย่างไป งานผม ให้อีกอะ เอ๊ะพยายามเขาได้เปรียบเพิ่นเจ้าซึ่งไปเพิ่นว่าพยายามเพิ่นได้เปรียบเพิ่นดึง กิ่งน้ำผลนี้ มุมไหนมุมนี่นะ เอาไป ไหน นั่น ความนึกเขา มีจักตัว โอ้ข่อยก็ฆ่าคุณน้องพี่เนาะ ฮะ
ที่หนึ่ง คนที่มันนั่น อยู่ริม
ฝากกระโดดไว้แต่ว่า เตรียมตัวไว้เลย โดดเซยเลยวันนี้แม่อุ้ยมันว่าเตรียมตัว เอามาว่าในหอดฟังซ้ำ เอาแล้วพี่น้อง กบปูด <laughs> มีปัญหาครับผมเมื่อกี้นี่ ปลาชนครับผม ขึ้นมาพักครับพี่น้อง เมื่อกี้กูปูท้ายบ่ได้โอ้ยกันแม่นได้ขึ้นมาสงสัยบ่ได้พ่อ ไอ้นี่เลย ช็อตเด็ดแท้ครับผมตัวใหญ่อีหลีเหยียบ เนาะโอ้พี่น้องให้มันเมียก่อน อึ๊บขึ้นมาขึ้นมา ท่าทุท่าทุอินมูท่ามีอมมะลึกกึกกีมะลึกกึกก็ไม่ยังขึ้น เพียงฮะ ให้มันอยู่ครับผมช่องทั้งมูช่องคาถาอย่างอมมลึกกึกกีมลึกกึกกีเพียงอยู่ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ต้มแซ่บๆต้มแซ่บๆ มา ดูแล้วครับผมพี่น้อง กูปูใช้งานมาได้นะครับใช้งานได้อยู่ครับแต่อย่าให้ลงนะถึงน้ำครับผมบานนี้กันน้ำมาได้แล้วเอามันคือบ่มีไฟขึ้นเนี่ยล่ะยางอ้อมๆมันวะ พี่น้องมาว่างานตัวใหญ่เด้อครับ บักใหญ่เลยครับผมได้ตัวเดียวนี่คุ้มเลย เอ้ยเย็นอีกแล้ว เอ้ากว้างกว่านั้นบ่ พี่น้อง ปอดตัวน้อยไว้นี่ไหม ตัวน้อยซ้ำไหน โอ้ย โอ้ตัวเขาเหยียบที่แรกหรอวะนั่น แต่ว่าตัวที่ส่วนเขาบ่แม่นเนี่ยบักไงเลยเด้ ต้องเหยียบโดนๆก่อนเพื่อความชั่วครับ หาตัวใหญ่ก่อน ขาตีกระเทยเนาะ หมดแล้วครับผม ตัวน้อยหันเพิ่นว่าโอ้ยตัวใหญ่ อยู่ให้บ่เนาะตัวใหญ่บัดเนาะคือบ่เห็นเนาะ ไป <laughs> อู้ตัวส้นตัวใหญ่อีหลีครับผม พี่น้องครับผม ถ่ายง่ายๆเป็นยังไงบุ้ยตอนนี้แต่ว่าได้ปลาแล้วครับผมนี่โอ้ มันมีอีกตัวหนึงบ่ ไอ้ พ่อบ่
พอแล้วพอแล้ว
ไหน
ได้นี่แหละ
มูลงเปียวหรอมูลงเปียว
เออ
มูลงเปียวเลย
บ่ เดี๋ยว
มูลงไปได้น่ะ อัพเลยเหยียบไว้แล้วบ่มูลงเปียวอยู่เดี๋ยวก็งานเข้าเลย
โอ้ ได้แล้วเออ
เป็นไง
นี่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 
ไป
นี่ นี่
น้องเบิ้งตัวใหญ่ซำไหนครับโอ้เป็นไง
โอ้ ดึงแหขึ้นมานำ
ฮะเดี๋ยวค่อยปวดแหก่อน
แหได้
มันยังปุดปัดมานึง <laughs> เมื่อนี้ขาดโอ้บ่ใหญ่จังได
โอ้ขาดนี่ครับ
โอ้เดี๋ยว
พอแล้วพอแล้วอู้เจ้าพุดซอยแหมาได้
โอเคพี่น้องได้ยินบ่ครับปลดสอยแห อุ้ยพี่น้องครับผม เอาจนได้ครับผมไล่หน้าไล่หลังอยู่นี่ แบตก็สิบ่พอแบตจนบ่ทาย <laughs> ตอนลากมาครับ <laughs> เดี๋ยว เอาขึ้นไปโพสข้างบนมา
โอ้บนแล้วเนาะบ่ไหว
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันรุด บ่ได้กิน
เอาตัวเดียวก็พอแล้วครับผมอย่าเปล่าอุ้ยนี่มันได้ตัวหนึงก่อนแล้วเนาะสองตัวนี่แหละครับ หนึ่งไม่น้องหนึ่ง เอา ขอไปนั่ง มึงเอาครับผม ใหญ่บ่ใหญ่มันจอกกอตำปูเด้อ ขึ้นบันไดเลยบ่ เอียงทิม ขึ้นได้บ่ล่ะนี่ หลุดมือได้ ยากยาก เบิ่งแหบัดนี้
ทางมัน
ฮะ
ทางมันก่อน
เดี๋ยว เอาปลาดีกว่าครับผม ไหน ฮะ สวยมันอยู่ไหนล่ะ
ได้อยู่
พี่น้องอื่นสวยครับผม เนี่ยมันดีลงมาเด้อ
ดิ้นอยู่กลางในตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สุดยอดครับผม นู่นป่าออกก่อนไปยังจังมาปวดใหม่ไง
เนาะแกหาล่วงปลาเท่านี้
ห่วย มึงเอาครับใหญ่บ่ใหญ่ครับผม อุ้ยหุ่นยุ่นนะพุ่น
ว้า โอ้ ไปเลย
<laughs> พี่น้องเบิ่งเอาครับหมานบ่หมานครับผม ขาวจุนพูนเลยตัว เมืองแขนครับ เมืองเทียบที่แขนครับผม นี่ กำโมหุ่มอ่ะ พี่น้องกำโมหุ่มครับผม เป็นกิโลครับ เอา ตัวเดียวพ่อโอ้สองตัวแล้วเนาะ พ่อเลยครับได้แล้วพ่อเลยเขาบ่ต้องเอาหลายครับ อุ้ย ไปใส่ไปใส่ สิไปใส่ พี่น้อง ถังไว้ใส่ เอาไว้ดีกว่าครับ เอาถังมาใส่ครับผมตัวนึงอยู่ใส่อยู่ในถังวะ บ่ได้เอามาเอาก็บอกมาล่ะ
เอาไม่
พี่น้องพ่อได้ครับผม เบิ่งแหผมจีล่ะ ฟานของทีมครับเดี๋ยวค่อยไปปลด
ตัวน้อยตัวใหญ่บอกเขา
พี่น้องครับผม พ่อเลยครับได้ตัวใหญ่ วังม่านแหผมบ่เต็มถังสิเด้อ <laughs> ใส่ตัวน้อย โอ้ตัวน้อยตัวใหญ่มาโอ้มันใหญ่กว่ากันคักแท้ พี่น้องเบิ่งเอา <laughs> ลูกมัน <laughs> พอเลยครับ เบิ่งเอาครับผม ตัวนี้มันตัวน้อยๆนี่ครับผม ไปครับไป อ่ะ หมานครับผมหมาน โอ้ยคือไม่อยากเข้าละ อ้าวพี่น้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากางเกงเนี่ยกลับบ้านครับผมลืมยังบ่นี่ติดตามครับ นี่เอาในห้วยราด ห้วยใหญ่คำปั่นหมานอยู่ครับนี่เอาซ้ำนี่ครับผมบ่ต้องเอามือละลาย ลากเอาเลยครับเฮียคำปั่นไปแล้วครับผม ไป ติดตามไปทั้งเฮ็ดแนวกินครับผมพี่น้อง ติดตามครับผม ลืมเสีย อ้าวพี่น้องครับผม ติดตามตัวครับผม นี่ปลาคอครับ เดี๋ยว เฮาสิเฮ็ดไอ้แป๊ะซะครับมื้อนี้ติดตามครับ กับข้าวแซ่บๆพี่น้อง แป๊ะซะ น้ำจิ้มคำเมืองครับผม <laughs> จะเป็นจังไดครับติดตามพี่น้อง <laughs> เอ้ยลุยลุยลุยคำแล้วเสียเวลาครับ หนึ่งตัวปลาคอใหญ่ครับผมพี่น้อง คอใหญ่ปลาคอใหญ่หนึ่งเลยมือนี่แซ่บเลย ออกก่อนครับ บ่คมเลยเนาะนี่พ่อใหญ่คำปั่นเนาะ พ่อใหญ่คำปั่นบ่คมแท้นี่ เอ้ย สำนานเด้ อันนี้เพิ่นคมคักเลย ลวกเลยครับพี่น้อง เขาสิทำการลวกครับผมเอาหยังมาตัก โอ้นี่เดี๋ยวนั่นขีบนี่แหละครับผมนี่ ลวกดับข้าวครับหนึ่งมันจีข้าวฮอดลวกเอาครับ ลวกน้ำข้าวออกครับผมแต่ว่าอย่าลวกโดนครับสูตรนี้โอ้โดนแล้วโดนแล้วข้าบอกมาไหม <laughs> ว้าพี่น้อง นี่ก็ลวกครับ นี่ ลวกน้ำข้าวออกเลยครับผมสูตรผมเองครับผม นี่พี่น้อง ป้าบป้าบ ลวกแล้วแหละมันก็สิบ่ค่อยข้าวครับผมพี่น้อง เอา ผงนัวเป็นใส่นอกบาดงานเข่า พี่น้องผงนัวหาย งานเข่าผงนัวคือหาย ผงแซ่บหายมันก็แล้วโลดแล้ว หาบ่พอที่บัดอีหลีดินี่ ผงนัวคือหายพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ ใส่ตะเกียบก็ได้ครับผม เกลือต้องใส่ให้มันแบบรสชาติมันออกเค็มๆนิดหน่อยครับ ให้มันนัวนะครับผม คันจืดๆมันสิบ่แซ่บพี่น้อง ผมสิมักใส่ให้แบบ แปรเข้มครับ <laughs> มักให้แปรเข้มเลยครับผมสำหรับผมนะ ผู้อื่นบ่รู้ครับ ผมบ่รู้น้ำข้าเจ้าครับผมผู้อื่น ผมต้องแปรเข้มครับ มักไปเลยครับผม เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กันแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวรู้กันพี่น้อง มักให้แปะเข้มไปเลยครับ กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินครับ <laughs> เพราะว่ามันเอาขึ้นบ่ได้ครับผม <laughs> ใจมาเบิ่งหรือควายงามมันพี่น้อง เฮ็ดแนวกินครับผมหนึ่งปลาเฮ็ดแป๊ะซะ น้ำจิ้มอิหยังก่อนล่ะ น้ำจิ้มอิหยังก่อนเมี่ยงคำ
มันคำ
<laughs> ตั้งชื่อให้คือพญายจันไอ้ เจ้าของเพื่อนรถครับผม ไหนเฮ็ดจังไหนมา พี่น้องเอ้าไฟขอดับดิ ไฟคือบ่เดียดล่ะนี่ หืม
จะกดชิดว่า
ฮะ โอ้ย ผิดอยู่บ่บ่ผิดนะหาบ่อะไร โอ้ ลืมน้ำปะพ่อใหญ่คำปัน น้ำ เออ นี่มาขามจริง ตามเปียก กับผู้หนึงว่ามีผู้หนึงว่าบ่มีเนาะแท็กซี่เฮ็ดจังได๋เนาะ <laughs> ว่าไปพี่น้อง หอมแล้วมั้ง หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว ใส่บะหมี่นะครับ มาพี่น้องมาน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับ เมี่ยงคำ น้ำจิ้มไปอีหยังก่อนล่ะ โอ้ยบ่แม่น <laughs> เมี่ยงปลาหนึ่งปลาคอเฮ็ดเมี่ยงแบบน้ำจิ้มเมี่ยงคำครับผม จัดไป ยังมันสิคือบ่รู้ครับ ใส่หลายบ่ได้มันสิเกินใส่หน่อยบ่ได้มันสิขาด บ่หนาพ่อครับใส่อีกหน่อยก่อน ปาบ น้ำปลาน้ำปลา ปลาน้อยนึงครับผม ใส่หลายบ่ได้มันสิเข้ม มีอย่างอีก มีอย่างอีก อ่ะ เดี๋ยวครับผมคิดออกก่อนผมจะใส่ไปเรื่อยๆครับ <laughs> พี่น้องมาขั้นตอนต่อไปครับผม โอ้ยมึงหนกถิ่มเปียกไข่คนกินดาข่อยซะเนาะ นี่ครับปัด
เกิดขึ้นไปตามมนุษย์
<laughs> เดี๋ยว ตีไข่มันแตกก่อน ตีไข่มันแตกก่อนครับผม ทิ้งไปไกลๆกันบ่ได้เลย
เยอะหายจาง
มักเผ็ดใส่เผ็ดบ่มักเผ็ดอย่าใส่
แต่มันจะได้ตาม
เอาพี่น้องไข่สุกแล้วครับผมจะซีม ให้พี่น้องเบิ่งครับผม น่าเกลียด <laughs> โอเคครับผม อ้าวพี่น้องครับผมน้ำจิ้มมาแล้วครับ นี่วันนี้ครับปัจจุได้กิน รสชาติน้ำจิ้มไป เมี่ยงคำครับผม เมี่ยงครับเมี่ยงปลาค้อใหญ่ เดี๋ยว
บ่ค่อยครับนี่ตามด้วยน้ำครับพี่น้อง
เมี่ยง นี่ครับผมน้ำจิ้มเมี่ยงคำผมครับ ว่าแม่งคือหลายแต่เนาะหวังว่าแม่งคืออยู่บ่ลุง นี่ครับ ขนมจีนโมมี่เอาเส้นมาครับ เอาเส้นน้อยมาเฮ็ดใส่เอาพักดึงกลับขึ้นไปอีกได้เลยคล้ายๆแม่งสิกลับมาอีกดึงไปอีก
เนาะ
ดึงไปทั้งหมดนี่
โอ้ย
<laughs> น้ำจิ้มนี่ครับปลาคอใหญ่เฮาครับผม ถอยไปอีกถอยไปอีกแม่งครับผมพี่น้องแม่งแม่ง <laughs> แม่งแม่งแม่ง
มันหนีแต่แม่งนะพี่น้องเอ้ย
เอา พี่น้องครับผม เอาลองซิมึงดูรสชาติเป็นยังไงเจ้าจะได้ตอบถือว่ามันคือเขาตั้งชื่อว่ายังก็
เมืองค่ำบ่
แม่
แต่มันแซ่บอีหลีเด้
ปลาคอเมียงค่ำครับผมมือนี่ เฮ็ดเมียงแต่ว่าเฮ็ดเมียงค่ำแบบรสชาติแบบเมียงค่ำครับ
แต่น้ำพริกมัน แปลกอีหลีเลย
ใส่นี่เข้าไปคายเมืองค่ำเลยครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่มีผักสลัดครับผมเอาผักอันนี้แทน ใส่ป่าเฮาโอ้ย ปลาคอตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง
ปลาคอนี่
ใส่อันแบ่งกันเด้อใส่มันเด้ออย่ากินผู้เดียวเด้อ
ปลาคอนี่แต่ในมันเหยียบไปครับแต่ผมเป็นคนหมุด แต่ในโหราดเหยียบย่ำไว้เลยพี่น้อง
มาพี่น้องมาซิมนี่ซิมแบบห่อเมียงนี่ไหม
โอ้ นะ
เนี่ยซิมจังซี่ซิมจังซี่ใส่ผักอิหยังเนี่ย นี่ผักอีเลิศ ใส่ผักอีเลิศนะแม่
เนาะ
นี่ก็ห่อเมียงคำแยงๆสิ รถผู้ใดมาเด้อกินอิหยังก็เมียงคำอิหยังปลาคอครับผม
ปลาคอใหญ่
รสชาติให้ค่ายเมียงคำไปเลยครับโอ้คำแย่เลย <laughs> โอ้
แต่ว่าแซ่บ แต่พักนี่เขามาปลูกเป็นอ่ะมันห่อนนี่พักนี่อยากให้จะมาปลูกให้น่ะ มาปลูกเป็นพักนี่น่ะ
คำไงพวก
เกาหลีเขากินอย่างนี้ เกาหลีเขากินไปวอน้ำคำในเลยเกาหลี
ว่า
นั่นกินอย่างไงแล้วเกาหลี
เป็นไงรสชาติ
แซ่บ น้ำพริกแซ่บ
น้ำจิ้ม เฮ้ยเนี่ย
น้ำจิ้มนะ
รสเด็ด ให้มันออกคล้ายๆเมียงคำนะเขาเห็น แม่นวะ
ปั้นคอมเมนต์เขาอุ่นข้าวปุ้นด้วย นี่คอมเมนต์เขาอุ่นข้าวปุ้น
ไหน
นี่น่ะ
เป็นเล็ก
แล้วเขาอุ่นข้าวปุ้น คอมเมนต์นะ
หาว่า
อ๋อเอิ่นยังล่ะ โอ้โห
อันไหน เส้นเล็กกับเส้นเล็กตัว
น้ำจิ้มนะ
มันไม่แม่นขนมจีนนี่
นะ
อันนี้มันเส้นเล็ก
อ๋อ
เห็นก๋วยเตี๋ยวไหม
อ๋อ
ขนมจีนมันเบิด
บอก
ไม่เอาเส้นเล็กมาลวก พี่น้องมาธรรมดา น้ำจิ้มมันก็จังสิแหละครับอันเขาอยากได้หอยแครงเขาก็หอยแครงเขาอยากได้หนึ่งไก่ เขาก็หนึ่งไก่ คันเขาอยากได้ ตุนงัวเขาก็งัวมาตุนครับผม <laughs> วัตถุดิบมัน <laughs> อยากได้หยังก็เอานั่นมาใส่ครับผม
น้ำจิ้มสุดยอดพี่น้อง มาเสียมาชิมเลยเอาสูตรไปกันได้ เนาะ <laughs>
เอาไปขาย
มันแซ่บเลยน้ำชุดนี้ ชุดนี้แซ่บดี
น้องอ่ะ ท่าน จะกิบได้เริ่มอยู่แล้วครับ จบคลิปก่อนเนาะเนาะ พี่น้องครับผมเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนครับ
เดี๋ยวพร้อมกัน
มา
มีข้าวนะ
พร้อมกันครับที่จบคลิปพี่น้อง ติดตามครับผมตะในเมืองราช SHIVA ศรีแก้ว พ่อใหญ่ข้ามปานโดนๆที่พ่อกันเที่ยนึง
ตั้งแต่โควิดก็เพิ่งพอนะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็กะจี เดี๋ยวสิหาไถมาไถหน้าบักสมหมายพี่น้องเบิ้งครับผม ถ้าเบิ้งได้บักสมหมายจะพารถไอ้ไถเลย
บักสมหมายอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมันเก่งเด้อปานนี้น่ะตัวใหญ่
เอามา
ขี่โซ่ก็ได้
แล้วถ้าจะกินแบบได้ก็กินครับผม
พี่น้อง
อะไรเลย
บ่มีบ่เจ้า
อ๋อติดตามครับผม ในหัวอาหารดีมาได้
แล้วเวลา ว่าสิ แก้วผมพยาครับบ้านครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผม
ไอ้ผสมไม้ไถหน้าพี่น้องเบิ้งทางไถทางขาดเด้อพี่น้องคอยเบิ้งเด้อ
มันจีภาคไทยแลนด์
ที่สนามก็ได้
มีแต่ไม่ใช่ข้าวมันขี้เลยครับ เดี๋ยวสักมือคนจะมาขี้ครับผมพี่น้อง
คอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
เอาอีกก่อน
น้ำจิ้มสักดี
เดี๋ยวไม่ได้กินอีกหรอก
จะจิ้มปลาดุกเด้อบ่คือนะปลาดุก ต้องมาขอ